เข้ามาก็เจอสองดอกเฒ่าๆ มีแต่ดอกแก่ๆ ไม่อยากได้เลย มันใหญ่มาก มันใหญ่ทั้งหนา โอ้ กลับมาเดี๋ยวจะมาเอา รอกันนะ มันอยู่ใกล้ถนน ถ้าไม่มีคนเอาไปก่อน เพราะว่าเอาไปไม่ได้ แป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว พอแล้ว ว่าจะไม่เอา ก็เจออีกแล้วดู สวยอย่างนี้ก็ต้องเก็บเนาะ เสียดาย คือแบบเห็ดมันเยอะ เราเอาไปไม่ไหว เราอยากได้แต่เห็ดอ่อนๆ โอเค นี่ได้ พอได้ Yesterday พี่ปนค่ะ ก็งาม งามอยู่เด้นี่ โอ้ย ดอกนี่เป็นสีใหญ่อยู่เด้ เก็บโลด เห็ดบนตั้งเทเลออยู่ ตะปูเตเป็ด มีแต่ดอกซ้ำนี่ ดอกอ่อนๆ เสียหมดบุ
Look, all young. Look. Look.
หัวแดง ตัวมันแดงครึ่งเดียว เพิ่งกินได้ บ่เอา เฒ่าโพด นี่มันกินแค่นี้ อีกสองดอก มันก็เฒ่าโพด หลายคักหลายนี่ แต่ว่าแข็งอยู่เด้ เบิ่งดอกนี่สิเฒ่าบ่ เจอแต่ดอกเฒ่าๆ ใหญ่ เห็ดหลายคักหลายแน่ ว่าเป็นดอกเฒ่า โอ้ ดอกนี้งามอยู่ บ่เฒ่าเด้ล่ะ เห็ดหลายหลาย แต่ว่ามีแต่ดอกหน้าเขียวๆ ไปใส่ใกล้ๆ กัน แต่ว่ามันเฒ่า ดอกนี่สิใหญ่ เจ้าเบิ่ง ทุกคนเบิ่งนี่ เห็ดเผิ้งดอกนี่ มันดอกใหญ่แต่ขาก็ใหญ่เบิ่งเฒ่า โอ้ย คนคือบ่เห็นซั่นเด้ เบิ่งแน่ แต่ซอยนี่ คนบ่เห็นเห็ดนี่ เฒ่าเมิดนี่ เห็ดเผิ้งหวานนี่นี่ เฒ่าหมดมื้อนี่ โรบี้ ดอกนี้งามงามนะ เห็นบ่ งามคักงามแน่ ปุ่นแข็งจริงเลยพุ่นน่ะ โอ้ย งามตายลูกนะ เก็บโลดนะ แม่หม่องนี้ 20 ดอก หม่องเดียว 20 ดอก มันยังได้อยู่ มันก็ดอกหนึ่งนี่ 20 ดอกมื้อนี้ หม่องเดียวรวมดอกกับเฒ่า เต็ม กู ตาเห็ด เขาสูงสูงเด้ เห็นเห็ดไหม ดูดอกนี้ มันปีนเขานะ โอ้ย very big big three one two three one two three เขาต้องปีน Uno, due, tre, quattro. Quattro B. Uno, due. ดอกนี้สวยมาก สอง โรบี้ cinque สาม สี่ ห้า เจอหม่องนี้แล้วพี่น้อง สี่ดอกนี่ งาม สี่ดอกเด้อ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจอหม่องเดียวเก้าดอกเด้ พุ้น นี่บี เก็บไปพุ้น สามดอก สี่ดอกเป็นเก้าดอกนะจ๊ะ เก็บเลย โอเค งามอยู่ดอก ส่ำนี้แหละ ดอกมันสิเฒ่าจักหน่อย คนบ่เห็น ดอกนี้สวยมาก อยู่ใกล้ทางเดิน สวยปักปักปักเลย เสียงดัง เดินดึงดึง โอ้ย งาม เบิ่งป่า ขึ้นไปพู้น ตรงย่างไป เป็นยีบีอยู่ข้างบนพุ้น พ้อดอกอ่อนดอกหนึ่ง นี่พุ้น เห็ดเผิ้งเฒ่าหลายหลาย 10 กว่าดอก เห็ดเผิ้งหวานเด้ แต่ว่าเฒ่า แดงนี่คักนี่เนี่ย มีคนเห็น หลายหลายเฒ่าบัดนี้ เสียไปไว้หมดติ พุ้นน่ะ มึงเนี่ย เออ หลายคักหลายเนี่ย เห็ดเผิ้งเฒ่า คนบ่เอา บ่แม่นว่าคนบ่เอา คนบ่เห็น มันเลยเฒ่า ล้มเด้อพี่น้องหั่นนี่ สิตายย้อนเห็ด ตรงทางย่างเนี่ยพุ้น ตกลงไปพุ้น <laughs> มันกิ่งลงไปพุ้น ดีติดต้นไม้ต้นใหญ่ว่าซั่น กิ่งลงไปถึงพุ้นละ ดอกนี้สิเฒ่าบ่นี่ ดอกนี้ ดอกน้อยๆ ดู เฒ่าบ่ เห็ดเฒ่านี้หมดเด้ โอ้ บ่เฒ่าปานใดแล้ว เอาได้ ดอกนี้อยากเกิดหลายบ่นี่ แต่เล็บโตนเนาะ โอ้ย ไต่หินนี่ ถึงทับ เห็ดเผิ้งหัวแดงงามเด้นี่ พุ้นน่ะ มีสองดอกตั้งหมด ระวังเถา พี่น้องเห็นบ่ดอกคืองามจังเลย เบิ่งเด้อ เห็นบ่ พวกเจ้าเห็นบ่ น่ะ ตั้งเติดเปิดอยู่ ดอกว่าไง เห็ดเผิ้งหัวแดงพร้อมเด้ มีคนเห็นเนี่ย เออ มันก็ไกลหนทางนะ เหมือนเห็นแบบบ่าวน้อยย่างมาตุ้นๆ มา ก็บ่เห็นว่ะ มันสิเป็นของเฮาเด้อ เออ ใหญ่ มันสิเป็นเห็ดเผิ้งหัวแดง เห็ดเผิ้ง <laughs> คล้ายๆ ว่าฝนบ่ตก มีแดด มีลมเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย งามดีล่ะ เห็ด พ่อใหญ่หนึ่งย่างผ่านไป บ่พ้ออยู่ ดอกบักงามนี่ นอนจังเลย แต่ว่าสงสัยแมลงจะกิน ดูสวยอยู่นะ เห็นบ่ สวยอยู่ ดอกนี่ มันทะแลงแทงแทงอีหยังนี่ มันนอนเกิด มีดอกหนึ่งข้างล่าง ดีเนี่ย beautiful เนี่ยน่ะ ดอกหนึ่งข้างล่างพุ่น พุ่น พุ่น อย่าตกลงไปเด้อ ดอกหนึ่ง ฟ้าก็แห้งแห้ง นี่ดีอยู่ข้างล่างเห็นบ่ พระเอกมันปีนเขาอยู่พุ่น นี่ละป่าเห็ด บักน้อยน่ะ เดินตะไกลเลย เก็บไม่เก็บ เก็บเนาะ มันสวยอยู่ เห็ดผึ้งดำ สวย ผึ้งดำ
Alessandro.
หม่องเดียวกัน
This.
หลายดอก ดอกใหญ่ๆ ค่ะ โรบี้ไอเทคไง
No, wait. You need find too much. New. To me? Where?
นี่
Where is it? No, not here. Here. Where you see?
สวยมากเลย แน่นจ้ะ สวยมาก เห็นไหม ดอกนี้ ดู แข็ง ดู ตกลงมาเลย ดูดิ สวยมากดู
Sì che lo vedo, benissimo.